อ้าวยามเช้าว้ายมีนกนกบินนกบิน นกบิน นกกระยางนกกระยาง น้องเฮงเดินกลับบ้านคนเดียวอีกอะ น้องเฮงเฮง เดินกลับบ้านคนเดียวอีกแล้ว ก็เรียกดอกอะไรดอกหอนไก่ใช่ไหม กล้วยกล้วยกล้วยปลูกกล้วยเตี้ย ไม่สูง กล้วยเตี้ย ไปที่น้องไปเร็วไปได้ไหม ไป สายแล้วเนี่ยสายแล้วเนี่ย น้ำมีปลา ว่าแดดออก เริ่มคลายหนาวแล้ว นู่นนู่นนกนก นก เข้าไปในป่าหญ้าป่าหญ้าน้ำแล้ว
นกกวัก
บอกนกกวักนกกวัก
นกกวัก
ว้าวนกกวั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 ก นกกวัก นู่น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 นกอะไรนู่นนู่นน่ะ โอ้ คือมาดีได้ล่ะ หลายสายพันธุ์เนาะ ไปไป หลายสายพันธุ์ด้วย ว้า ที่แบบนี้ยังมีนก ให้ชมอยู่ ต้นไม้กวาด ต้นไม้กวาดจ้า ไกลเหมือนกันนะเราเดินมากันนู่น ไกลมากเลย ไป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  ไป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  อยู่แบบธรรมชาติเด้อจ้ะนี่ ธรรมชาติแท้ๆเลยเด่น ยามเช้าเดินลงมาทุกวัน ต้นมะขามนี้ ใหญ่จริงๆ เดินมาแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว ว้าย มีมะขามอ่อนด้วย ว้า นี่ เห็นไหมนี่ นี่ ได้มะขามอ่อนนะ ว้าย นี่ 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 มะขาม แค่นี้ก็พอละ พอได้จิ้ม จิ้มปลาร้าตวง ปลาร้าตวง ว้า มีมดแดง เพีย อย่างนี้นี่แซ่บเด้อค่ะ นี่ นี่ ก็ลอกกันแล่เนี่ย เนี่ย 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 เว้ย ขอบคุณมากนะคะ ขนุนก็ร่วงพุ้นนะ ขอบคุณค่ะ